สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องเครื่องดื่มสีเขียวๆที่เราเห็นกันบ่อยมากเลยนะคะ มัทฉะนั่นเองค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชาเขียวธรรมดาธรรมดานะ เบื้องหลังสีสวยๆกับรสชาติที่เราคุ้นเคยเนี่ยเออมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่เพียบเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนู่นเลย ในจีนโบราณ การเดินทางมาญี่ปุ่น จนฮิตไปทั่วโลกเป็น superfood แล้วก็แน่นอนประโยชน์ ข้อควรระวัง แล้วก็อนาคตของมัทฉะด้วยค่ะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ที่น่าแปลกใจคือจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่น
แต่อยู่ที่จีนสมัยเอ่อราชวงศ์ถังนู่นเลย พันกว่าปีก่อน ตอนนั้นเขาทำเป็นชาผงอัดก้อน
ครับ พกพาง่าย
แต่แต่เวลาดื่มนี่สิคะเขาผสมน้ำกับเกลือ
ใช่ครับ สมัยนั้นเป็นแบบนั้นจริง
แต่กว่าจะฮิตจริง ๆ ก็ต้องรอถึงยุคราชวงศ์ซ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มพระสงฆ์ชนชั้นสูงอะไรแบบนี้
ๆ ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือมีพระญี่ปุ่น ท่านกลับจากจีน ท่านก็นำเมล็ดชาแล้วก็วิธีชงแบบผงเนี่ยกลับมาญี่ปุ่นด้วย ท่านมองว่ามันมีคุณค่ามาก ถึงกับเรียกว่าเป็นเอ่อยาอายุวัฒนะหรือยาอมตะเลยทีเดียวครับ
โห ยาอมตะเลย แล้วอะไรคะที่ทำให้มัทฉะแบบญี่ปุ่นเนี่ย มันเอ่อมีเอกลักษณ์ขึ้นมาต่างจากต้นตำรับ
เป็นเทคนิคเฉพาะของเขาเลยครับ เรียกว่าการบังแสงหรือคลุมชา คือก่อนจะเก็บเกี่ยวเนี่ย ชาวไร่เขาจะคลุมต้นชาไว้ไม่ให้โดนแดดจัดๆ การทำแบบนี้นะครับ มันจะกระตุ้นให้ใบชาผลิตคลอโรฟิลล์มากขึ้น สีก็เลยเขียวสดเป็นพิเศษ แล้วก็ยังเพิ่มกรดอะมิโน โดยเฉพาะตัวสำคัญคือ L-theanine ซึ่งตัวเนี้ยแหละครับที่ทำให้รสชาติมันกลมกล่อม นุ่มนวลขึ้น หรือที่เขาเรียกว่ารสอูมามิ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่สีสวยแต่รสชาติก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่รสชาติ กรรมวิธีการดื่มก็พัฒนาขึ้นมาอีก โดยเฉพาะพระนิกายเซนช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก อย่างท่านนุราตะจูโค ปรมาจารย์เซนโนะริกิว ท่านวางรากฐานพิธีชงชา หรือชาโนยุขึ้นมาเลย เน้นหลักการ สี่ อย่าง คือวะ เค เซ จาคุ หรือความกลมกลืน เคารพ บริสุทธิ์ และก็ความสงบ
ทำให้มันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ใช่แค่ดื่มชา
ถูกต้องครับ จากเครื่องดื่มก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ปรัชญา ก่อนจะแพร่หลายไปทั่วโลกอย่างทุกวันนี้ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์บ้างนะครับ สิ่งที่ทำให้มัทฉะมันพิเศษมากๆเลยก็คือ สารต้านอนุมูลอิสระตัวเด่น ชื่อ อี จี ซี จี มีงานวิเคราะห์หนึ่งเขาพบว่าในมัทฉะเนี่ยมีสาร อี จี ซี จี สูงกว่าชาเขียวแบบใบที่เราชงดื่มทั่วไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เท่าครับ
โห ร้อยสามสิบเจ็ด เท่า เยอะมาก ทำไมมันต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ แล้วสารนี้มันดียังไงกับเราคะ
ที่มันสูงกว่าเยอะ เพราะว่าเวลาเราดื่ม Matcha เรากินผงใบชาเข้าไปทั้งใบเลยครับ ไม่ใช่แค่น้ำชาที่สกัดออกมา
อ๋อ กินทั้งใบเลย
ใช่ครับ ส่วนบทบาทสำคัญของ อี จี ซี จี ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์เราจากอนุมูลอิสระ ที่เป็นต้นเหตุของความเสื่อมโรคต่างๆ นอกจาก อี จี ซี จี ซึ่งเป็นคาเทชินชนิดหนึ่งแล้วเนี่ย ยังมีพวกโพลีฟีนอลอื่น ๆ อีกเยอะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติในพืช แล้วก็มีกรดคลอโรจินิก ที่มีงานวิจัยว่าอาจจะช่วยต้านอักเสบ คุมน้ำตาลได้ด้วย
อือหือ สารดีๆ เพียบเลยนะคะ
ยังไม่หมดครับ อีกจุดเด่นคือการผสมผสานกันของคาเฟอีน กับ L-theanine ที่บอกไปตอนแรก
คาเฟอีนก็ทำให้ตื่น แล้ว L-theanine มันช่วยยังไงนะคะ
คาเฟอีนทำให้ตื่นตัว alert ใช่ไหมครับ แต่ L-theanine เนี่ยจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความกระวนกระวายลง มันเลยเกิดสภาวะที่เขาเรียกว่า ตื่นตัวแบบสงบ หรือ calm alertness คือมีสมาธิแต่ไม่หัวใจเต้นแรง ไม่กระสับกระส่าย เหมือนตอนดื่มกาแฟเข้มๆ
อ๋อ เหมือนได้พลังแบบนิ่ง ๆ มีโฟกัส ไม่ใช่แบบพลุ่งพล่าน ตื่นแบบไม่วุ่นวายใจ น่าสนใจจังค่ะ แล้วประโยชน์อื่น ๆ ที่ชัด ๆ เลยมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับที่ชี้ไปทางนั้น เช่นเรื่องช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน บางงานวิจัยในห้องทดลองนะครับ พบว่าอาจจะสูงถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลย แต่ก็ต้องย้ำว่าผลในชีวิตจริงของแต่ละคนอาจจะต่างกันไป และก็มีการศึกษาที่ให้ดื่มสารสกัดคาเทชินต่อเนื่อง สิบสอง สัปดาห์ พบว่าช่วยลดไขมันรวม ลดรอบเอว และก็ลด แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลตัวร้ายได้ด้วย นอกจากนี้ก็ดีต่อสุขภาพหัวใจครับ ช่วยยับยั้งการออกซิเดชันของ แอล ดี แอล ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงโรคหลอดเลือด และแน่นอนคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระโดยรวมที่ช่วยปกป้องเซลล์ ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ ครับ
ฟังดูประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ แต่มีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
มีครับมีแน่นอน อย่างแรกคือถึงแม้สารสำคัญมันจะสูง แต่พอดื่มเข้าไปแล้ว กระบวนการย่อยในร่างกายเราก็อาจจะทำให้ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมันลดลงไปบ้าง ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนในหลอดทดลอง แล้วก็เรื่องคาเฟอีนที่สูงกว่าชาเขียวทั่วไป อันนี้ก็อาจทำให้บางคนที่ไวต่อคาเฟอีนมากๆ มีอาการใจสั่น กระวนกระวายหรือนอนไม่หลับได้ครับ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีประวัติเป็นนิ่วในไตชนิดแคลเซียมออกซาเลต ก็เลยมีคำแนะนำทั่วไปว่า เออไม่ควรดื่มเกินวันละ สอง ถ้วยมาตรฐาน
วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วกำลังดี
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังมีสารแทนนิน ที่อาจจะไปรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารได้บ้าง อันนี้อาจจะสำคัญหน่อยสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือว่ามีภาวะโลหิตจางอยู่แล้ว อาจจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ และสุดท้ายคือ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว อย่างเช่นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน ความดันสูง โรคหัวใจ หรือโรควิตกกังวล ควรปรึกษาคุณหมอก่อนจะเริ่มดื่มเป็นประจำนะครับ
สรุปก็คือเหมือนทุกอย่างเลยนะคะ ต้องเดินทางสายกลาง ดื่มในปริมาณพอดีพอดี ก็น่าจะโอเค ได้ประโยชน์มากกว่าเสี่ยง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ทีนี้มาดูเรื่องตลาดกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้เหมือน Matcha นี่บูมมากๆเลยนะคะ ไปไหนก็เจอ
ถูกต้องครับ ตลาด Matcha ทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ มูลค่าสูงถึงประมาณ สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะโตต่อเนื่องเฉลี่ยปีละประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมากกว่านั้น จนอาจจะมีมูลค่าเกือบเกือบ เจ็ดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบสาม ครับ
โห โตเร็วมาก อะไรเป็นเหตุผลคะที่ทำให้มันโตขนาดนี้
หลักๆ เลยก็คือกระแสใส่ใจสุขภาพครับ คนมองหาสิ่งที่ดีต่อร่างกายกันมากขึ้นทั่วโลก ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกยังเป็นตลาดใหญ่สุด แต่ฝั่งอเมริกาเหนือก็โตเร็วมากๆ
แล้วในไทยล่ะคะ
ในไทยก็ฮิตติดลมบนไปแล้วครับ เห็นได้ชัดเลยตามคาเฟ่ ร้านเครื่องดื่ม หรือแม้แต่ในโซเชียลมีเดียต่างๆ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำ
จริงค่ะ เห็นด้วยเลย แล้วในอนาคตล่ะคะ เราจะได้เห็น Matcha ในรูปแบบไหนอีกบ้าง
คาดว่าจะหลากหลายขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแล้ว อาจจะไปอยู่ในรูปของอาหารเสริม เครื่องสำอาง หรืออาจจะมีงานวิจัยทางการแพทย์ที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับประโยชน์ด้านต่างๆ ควบคู่ไปกับการพยายาม รักษา แล้วก็ส่งเสริมวัฒนธรรมการดื่มชาแบบดั้งเดิมให้ยังคงอยู่ แล้วก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นด้วยครับ
โอ้โห เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ จากใบชาในประวัติศาสตร์ เดินทางข้ามยุคข้ามสมัย กลายเป็นเครื่องดื่มสุขภาพระดับโลก ที่มีทั้งมิติวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ แล้วก็เศรษฐกิจครบเลยนะคะ
ใช่ครับ ครบเลย และนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพหรือตัวเลขตลาดต่างๆ นะครับ อยากชวนคิดต่อนิดนึงว่า ในโลกที่มันหมุนเร็ว ทุกอย่างรีบเร่งไปหมดเนี่ย การที่เราบรรจงชง Matcha ตามแบบพิธีดั้งเดิม ที่ต้องใช้สมาธิ ความใส่ใจในรายละเอียดเนี่ย มันอาจจะเป็นเหมือนการเอ่อจำลองการค้นหาความสงบ แล้วก็การกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะของตัวเอง แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก็เป็นได้นะครับ